โยโยโยบายมึงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์ครับบิ๊กแมตช์เป็นคู่ไหนไปไม่ได้ไปที่เวลาสี่ทุ่มครึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนิวคาสเซิลอันดับห้าจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับสามนิวคาสเซิลสี่สิบเจ็ดแต้มจากการชนะสิบสองเสมอสิบเอ็ดแพ้ไปสามนะครับเกมล่าสุดบุกชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มาสองต่อหนึ่งครับคือวันนี้เอ็ดดี้ฮาวนะครับหมดสิทธิ์ใช้งานมิเกลอาร์เมรอนที่เจ็บแล้วก็ต้องเช็คแอนโทนีกอร์ดอนนะครับดังนั้นเนี่ยคู่เซนเตอร์จะเป็นฟาเบียนแชร์กับสเวนบอตแมนนะครับตรงกลางก็นำโดยบรูโน่กิมาไลส์โจวิลล็อกข้างหน้ามีเจลลิงตันอลองซังมักซีแมงนะครับหน้าเป้าน่าจะเลือกอเลสซานเดอร์อีซักก่อนคัลลัมวิลสันนะครับในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดห้าสิบแต้มจากการชนะสิบห้าเสมอห้าแพ้ไปหกเกมล่าสุดเล่นในลีกเนี่ยเปิดบ้านทำได้แค่เสมอเซาท์แฮมป์ตัน ศูนย์ศูนย์ หลังจากนั้นไปเล่นบอลถ้วยสองรายการนะครับล่าสุดคือการเปิดบ้านชนะฟูลแลม สามหนึ่ง ในฟุตบอล เอฟ เอ ครับสภาพทีมเนี่ยเอริกเทนฮากหมดสิทธิ์ใช้งานคาเซมิโร่ที่ติดโทษแบนนะครับอเลนโดกานาโชเจ็บแล้วก็ต้องเช็คอีริกเซนที่กลับมาซ้อมนะครับมีแรดฟอร์ดแล้วก็รวมไปถึงมาเซลซาบิเซอร์ด้วยนะครับแต่ว่าสิบเอ็ดคนแรกน่าจะเป็น เด เค อาร์ นะครับแบ็คขวาเป็นวานบิสซาก้าซ้ายเป็นชอครับคู่เซนเตอร์เป็นลิซันโดกับวารานเหมือนเดิมด้านกลางเนี่ยคาดว่าจะเป็นเฟร็ดจับคู่กับซาบิเซอร์นะครับแนวรุกอันโตนีบรูโน่แรดฟอร์ดหน้าเป้าเป็นวอลเวกฮอตนะครับฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้วสองนัดในเกมลีกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจบ ศูนย์ศูนย์ นะครับแต่ในฟุตบอลคาราบาวคัพนัดชิงที่เวมบลีย์เป็นแมนยูชนะ สองศูนย์ ครับแน่นอนก่อนเกมใกล้เคียงสูสีมากนะครับเอาง่ายๆเสมอไหนเสมอกันเลยครับอย่างไรก็ตามครับผมว่านิวคาสเซิลเริ่มกลับมาในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับชนะมาสองเกมติดส่วนแล้วก็รวมไปถึงแมนยูไนเต็ดมาเยือนเซนต์เจมส์พาร์คหกฤดูกาลหลังสุดชนะกลับออกไปแค่สองครั้งนะครับดังนั้นเกมแบบนี้ผมว่าวัดใจเจ้าถิ่นนิวคาสเซิลดีกว่าครับเล่นในบ้านนะครับยังไงกลับมามั่นใจอีกครั้งดูแล้วเนี่ยแมนยูไม่มีกาเซมิโร่ด้วยครับขาดตัวสำคัญในแดนกลางนะครับวัดใจนิวคาสเซิลครับผมว่าปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะให้เชียร์นิวคาสเซิลเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย